สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลบุนเดสลีกาล่าสุดกันดีกว่าฮะ ก็เป็นเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลเกมที่ 34 ฮะ ประจำค่ำคืนวันเสาร์ที่ 27 มิถุนายน 2020 เตะครบกันทุกคู่เลยนะฮะ เริ่มกันที่เอาส์บวกครับ เปิดบ้านแพ้ให้กับไลป์ซิกไป 1-2 เลเวอร์คูเซ่นเฉือนเอาชนะไมนซ์ไป 1-0 ดอร์ทมุนด์ฮะแพ้ให้กับทางฮอฟเฟนไฮม์ไป 0-4 โบรุสเซีย มึนเช่นกลัดบัคเฉือนเอาชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลิน 2-1 ไอน์ทรัคแฟร้งเฟิร์ตเฉือนเอาชนะทางพาเดอร์บอนไป 3-2 ไฟร์บวกก็ถล่มชาลเก้ไป 4-0 อูนิโอนเบอร์ลินฮะเอาชนะฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟ 3-0 แวร์เดอร์เบรเมนเปิดบ้านถล่ม FC โคโลนไป 6-1 แล้วก็ปิดท้ายด้วยโวล์ฟบวกแพ้ให้กับแชมป์อย่างบาเยิร์นไป 0-4 ด้วยกัน เดี๋ยวเราไปดูบทสรุปในฤดูกาลนี้กันดีกว่าฮะก็สำหรับอันดับ 1 แล้วก็แชมป์ปีนี้ฮะเป็นของไบเยิร์นมิวนิกที่เก็บไปถึง 82 คะแนนรองแชมป์เหลืออันดับ 2 ครับก็โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ฮะคว้าไปมีอยู่ 69 คะแนน อันดับ 3 ไลป์ซิกครับมี 66 อันดับ 4 โบรุสเซีย มึนเช่นกลัดบัคมี 65 นะฮะก็ 4 อันดับแรกครับไบเยิร์นดอร์ทมุนด์ไลป์ซิกมึนเช่นกลัดบัคก็จะไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้านะฮะอันดับ 5 ก็ตกเป็นของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับเก็บไป 63 คะแนนแล้วก็อันดับ 6 เป็นฮอฟเฟนไฮม์มี 52 คะแนนฮะก็สำหรับอันดับ 5 เลเวอร์เนี่ยไปเล่นยูโรปาลีกในรอบแบ่งกลุ่มครับส่วนฮอฟเฟนไฮม์จะไปเล่นยูโรปาลีกในรอบคัดเลือกก่อนนะฮะ มาต่อกันที่ครึ่งตารางล่างครับก็ทีมที่ต้องตกชั้นไปนะฮะนั่นก็คืออันดับที่ 17 ฟอร์ทูน่า ดุสเซลดอร์ฟที่เก็บไป 30 คะแนนแล้วก็อันดับที่ 18 บ๊วยครับพาเดอร์บอร์นที่เก็บไป 20 คะแนนเท่านั้นเองส่วนทีมที่ยังได้ต่อลมหายใจอีกเฮือกหนึ่งเนี่ยคือแวร์เดอร์เบรเมนที่ขยับมาอยู่อันดับที่ 16 ฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปเล่นเพลย์ออฟกับทีมอันดับ 3 ของลีกา2ครับซึ่งตอนนี้อาจจะเป็นฮัมบูร์กหรือไฮเดนไฮม์ ก็ตามนะครับผมก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นแล้วกันว่าแวร์เดอร์เบรเมนพอไปเตะเพลย์ออฟแล้วจะได้อยู่ต่อในบุนเดสลีกาหรือต้องตกไปเล่นในลีกา2ฤดูกาลหน้าเดี๋ยวสักเดือนหน้าก็จะได้รู้กันแล้วนะฮะ มากันที่ดาวซัลโวของบุนเดสลีกาในฤดูกาลนี้ก็ตกเป็นของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ที่ซัดไปถึง 34 ประตูด้วยกัน แล้วก็นอกจากนี้ฮะเลวานเนี่ยก็ยังคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของบุนเดสลีกาในฤดูกาลนี้ไปด้วยนะฮะถือว่าแหม performance สุดยอดจริงๆนะฮะส่วนรองดาวซัลโวก็เป็นติโมแวร์เนอร์ที่ซัดไป 28 ประตู แต่ว่าปีหน้าก็ย้ายมาอยู่กับเชลซีในพรีเมียร์ลีกแล้วนะฮะก็ปล่อยเลวานอยู่กับ บุนเดสลีกาแบบเหงาๆไปนะฮะส่วนนักเตะที่แอสซิสต์มากที่สุดในฤดูกาลนี้ก็เป็นโทมัสมูลเลอร์ที่จ่ายให้เพื่อนทำประตูไปถึง 21 ลูกด้วยกัน และนี่ก็เป็นบทสรุปของฤดูกาลนี้ของบุนเดสลีกานะครับผมก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากที่อยู่ติดตามกันมาตั้งแต่นัดแรกจนถึงนัดสุดท้ายเลยแม้ว่าจะมีช่วงโควิดที่ทำให้เราห่างกันไปถึง 3 เดือนด้วยกันฮะแต่ก็ยังติดตามกันไม่ไปไหนนะฮะก็ต้องขอขอบคุณจากใจจริงครับและเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับผมในฤดูกาลหน้าของบุนเดสลีกาอีกประมาณสัก 2 เดือนนับจากนี้นะฮะและเดี๋ยวไว้เจอกันสวัสดีครับ